อยาก damp ให้รถเงียบนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ได้เจาะจงเข้ามาที่ร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ค่ะเราจะพบว่ามีแผ่นพลาสติกสีชมพูตัวนี้นะคะ เพราะว่าแผ่นพลาสติกนะคะ มันจะทำให้เกิดค่า vibration นะคะ แล้วก็ยังไม่มีเจ้าตัว Sound Damp ค่ะ แล้วก็จะทำการติดตั้งเจ้าตัว Sound Damp ใหม่เข้าไปค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมนะคะ งานติดตั้งนะคะ แล้วก็เทคนิควิธีการติดตั้งนะคะ เห็นไหมคะว่าการ damp ของทางร้านนะคะ ก็มีความใส่ใจนะคะในทุกจุดนะคะของงาน damp ค่ะ ถ้ามาสัมผัสกันจริงๆนะคะ ก็บอกได้เลยค่ะว่างาน damp นี่คือแข็งแรงและก็หนาแน่นนะคะ ช่วยลดเสียงรบกวนได้อย่างแน่นอนค่ะ คลิปนี้เราอยู่กับ Toyota Hilux Champ ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อยาก damp ให้รถเงียบนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ได้เจาะจงเข้ามาที่ร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์ค่ะ ให้กับทีมงานนะคะ ได้ทำการติดตั้งแล้วก็ damp ซับเสียงให้กับรถคันนี้ค่ะ งานติดตั้งจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ พาทุกคนนะคะมาชมค่ะประตูของรถ Toyota Hilux Champ สองพันยี่สิบสี่ เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เมื่อถอดแผงประตูออกมาค่ะเราจะพบว่ามีแผ่นพลาสติกสีชมพูตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่ะจะถอดแผ่นตัวนี้ออกค่ะ เพราะว่าแผ่นพลาสติกนะคะ มันจะทำให้เกิดค่า vibration นะคะ แล้วก็ยังไม่มีเจ้าตัว Sound Damp ค่ะ แล้วก็จะทำการติดตั้งเจ้าตัว Sound Damp ใหม่เข้าไปค่ะ เดี๋ยวไปติดตามชมในขั้นตอนถัดไปกันเลยค่ะ พาทุกคนมาชมงานติดตั้ง Sound Damp กันค่ะ ตอนนี้นะคะ แผ่นสีฟ้าตัวนี้ค่ะของแบรนด์ Caribate นะคะ ก็ได้ถูกติดตั้งนะคะ เป็นแผ่น Sound Damp ค่ะ damp ตัวนี้นะคะ เราใช้เทคนิค enforcement ค่ะ โดยการรีดนะคะเจ้าตัวแผ่น damp ให้ยึดเกาะแข็งแรงและหนาแน่น ให้เข้ากับโครงสร้างของรถ Toyota Champ คันนี้นั่นเองค่ะ และคุณสมบัติของ damp ของ Caribate นะคะ damp ตัวนี้ค่ะจะช่วยอุดรูรั่วต่างๆนะคะ ของแผงประตูค่ะ และด้วยเทคนิคและคุณสมบัติพิเศษ damp ตัวนี้จะช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกค่ะทำให้ผู้โดยสารนะคะที่นั่งอยู่ด้านในรถนะคะรู้สัมผัสถึงความเงียบยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันภายในรถ Toyota Hilux Champ คันนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมนะคะ งานติดตั้งนะคะ แล้วก็เทคนิควิธีการติดตั้งนะคะ damp นะคะช่วยลดเสียงรบกวนให้กับรถคันนี้กันค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราค่ะเลือกติดตั้งนะคะ damp ในตำแหน่งบริเวณหลังคานะคะ damp ตัวนี้ค่ะจะช่วยลดนะคะ เสียงรบกวนต่างๆนะคะ ในเวลาฝนตกนะคะ หรือว่าฝนตกลงมาค่ะ จะทำให้ผู้โดยสารข้างในนะคะ รู้สึกว่าห้องโดยสารนั้นเงียบมากขึ้นนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าการ damp ของทางร้านนะคะ ก็มีความใส่ใจนะคะในทุกจุดนะคะของงาน damp ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนะคะขึ้นรูปนะคะของตัวแผ่น damp นะคะ ให้ยึดเกาะหนาแน่นกับตัว body ของโครงสร้างรถคันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วส่วนด้านหลังนะคะ ก็คือเป็นการ damp นะคะ ขึ้นรูปโครงสร้างของตัว body รถนะคะ ถ้ามาสัมผัสกันจริงๆนะคะ ก็บอกได้เลยค่ะว่างาน damp นี่คือแข็งแรงและก็หนาแน่นนะคะ ช่วยลดเสียงรบกวนได้อย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนถัดมาค่ะ เรามาชมงานติดตั้ง Sound Damp นะคะ ของทางร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์ค่ะ เห็นไหมคะ damp สีฟ้าตัวนี้นะคะของทางแบรนด์คาริเบตค่ะ ทางร้านนะคะใส่ใจนะคะ โดยการใช้เทคนิคนะคะ enforcement นะคะ โดยการรีดเจ้าตัวแผ่น Sound Damp นะคะ ให้ยึดเกาะกับโครงสร้าง body ของเจ้าตัว Hilux Champ นะคะ ให้มีความหนาแน่นและก็แข็งแรงค่ะ แล้วก็ช่วยอุดรูรั่วต่างๆนะคะทำให้รถคันนี้ค่ะ เงียบยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าเรานะคะจะแบบว่าขับรถไปนะคะ ข้างนอกหรือว่าเจอหินหรือเจออะไรบนพื้นถนนค่ะ damp ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยลดเสียงรบกวนค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวช่างก็จะนำอุปกรณ์นะคะต่างๆ หรือเจ้าตัวเบาะค่ะกลับเข้ามาประกอบให้กับรถคันนี้กันค่ะ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานอัปเกรดตัว Sound Damp ให้กับรถ Hilux Champ คันนี้ค่ะ และหัวใจสำคัญเลยนะคะของงานติดตั้ง Sound Damp ค่ะ นั่นก็คือการประกอบอุปกรณ์นะคะ ของรถตัวนี้กลับเข้าไปให้กับรถ Hilux Champ คันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานประกอบนะคะ เจ้าตัวแผงประตูค่ะ หรือว่าเป็นชุดเบาะต่างๆนะคะ หรือว่ากับชายข้างประตูทั้งซ้ายและขวานะคะ ก็ต้องถูกติดตั้งเข้ากับช่องตำแหน่งเดิมนะคะ โดยงานติดตั้งของทางร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์นะคะ มีความพิถีพิถันค่ะ ในการประกอบอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เข้ากับช่องตำแหน่งเดิมนะคะ ให้อย่างเรียบร้อยแล้วก็เรียบเนียนให้กับรถ Hilux Champ คันนี้ค่ะ ใครที่ใช้รถ Toyota Hilux Champ นะคะ และอยากหา Sound Damp ดีๆนะคะ เพื่อลดเสียงรบกวนภายในรถนั่นเองนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่ร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ได้ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ